สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อลูกไม้ผ้าแก้วนะคะ รุ่นนี้เป็น free size ค่ะ อก สี่สี่สี่หก นะคะ ไหล่กว้าง ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ความยาวของเสื้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นเสื้อคอกลมนะคะ ตกแต่งด้วยลูกไม้ค่ะ เป็นเสื้อแขนสามส่วนแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ใส่สบายนะคะ ไม่คันไม่ร้อน ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้นะคะ มีซับในตัว มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ สีฟ้าที่แม่ค้าใส่แล้วก็สีบานเย็นค่ะ สีขาวค่ะ สีดำค่ะ สีโอรสค่ะ สีชมพูค่ะ สีเขียวค่ะ สีม่วงค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ สีกะปิค่ะ สีส้มอิฐค่ะ สีครีมค่ะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ